พอส่งเบี้ยทุกเดือนไม่ภาคเพียน สุขใจ น้องอายเคยเมา
นี่ครับทำอะไรครับวันนี้
นี่ผมจะลาบเหนียว
โอ้
ลาบเหนียวสูตรเหนือ
เฮ้ยจัดไปครับ
แต่ไม่มีเครื่อง
นี่กระทะอยู่ตรงนั้นถ้า
ลาบเนื้อยังไงคุยลาวโคมาแล้ว
หาคุยเหนือดิ
เอาคุยเนื้อนะครับ
ลาบเหนือครับลาบเหนือเหนียวแต๊ะ
โอ
เหมาะข้นาด
ขนาดครับมาอยู่
บะหมี่เลียดเลยนี่บะหมี่เลียด
มาอยู่สุรินทร์
มาอยู่
นานยังครับ
บ่เหมือนครับบ่เหมือนตัวใด
บ่เหมือนเลย
3-4 ปีเนี่ย
รู้จักคำว่าจอยนานยังครับ
จอยแปลว่าสำ ภาษาเหนือห้องว่าสำ
โอ้บิดอย่างนี้ใช่ไหม
ที่เราไม่มีเลือด
แต่มันไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอวันนี้
เหนียวนะเอาความดู
ลาบเหนียวเหนียวมาก
ความดูครับลาบเหนียว
ความมึงไงความเลย ความล้วนความ
ไม่กินยาเลย
เออ
ถ้าตกก็ฮาอยู่
ต้องตำไม่ใช่เหรอ
ไม่ตามไม่ตาม
แล้วก็เอา
จะมากอก
น้ำ
เอารองเท้าออก
เอาทีหรือว่าเอาห่าง จานบิ๊กแล้วผัดอร่อย
หั่นผักยังไงวะ
กันเนี่ย
อย่าว่าผมงับ
ถ้าไม่ยกขึ้นตกมาให้พอได้ยินนะ
เอาด้วยจาน
เท่เท่นี่แหละ เหนียวตุยเลย อี
พอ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 
ลาบเหนียวลาบเหนือเขา
ลาบเหนือ
เพราะนั้นพอแล้วอย่าไปขมมากดิฟันนี่ก็ขมแล้ว
อืม
ติดแล้วอยู่ในเครื่องยังไม่ตัด
จันเตาเมาเด้อทุกคนนี่เมื่อกี้จน รินเหล้าให้แถวนี้โอ้ย
เรียบ
สูตรจันโคนันนะครับวันนี้
ลาบเหนือลาบเหนือ
เอาไหม
อันนี้ลาบเหนือ
อ่ะจันเปาพูด
ลาบเหนือ
ลาบเหนียวลาบจีนลาบเหนียว
ลาบเหนียวลาบจีน
เหมาะขนาด ลำแต่
ถ้าเป็นภาษาเหนือเขาเรียก
ไหนลิ้นรัว
ลาบจีนใช่ไหม
ลาบจีน
หมอไปภาษาสวยเขาเรียกว่าการลาบโคลาบโค
ถ้าเขมรก็ใส่กู
ใส่กูเฮ้ยอยู่ภาคเหนือจริงใช่ไหมหนึ่ง
อ๋อ
แถวบ้านคุณเรียกว่าอะไรนะ
โอ้ดี
ลาบโคลาบโค
อ้าวไหนบอกแถวบ้านเรียกบูเชต
อืม จีดิดจีดิดจีดิด
ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมเอาเสียงจิ้งหรีดใส่นะ
ขออนุญาตกิน ไม่ก็เพิ่งกินเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะไม่เคยกินสูตรนี้
ก็จะมีกลิ่นมีอะไรครับแปลก
โอ้นี่
ก็จะแปลกจากบ้านเรา
อ๋อมันหอม
อร่อย
ผักยาง
หอม
โอ้ขอบคุณที่รัก
ผมเครื่องเทศ
จานเปล่าที่มือ
โอ้อยู่ในหนึ่ง
บ่ไปยัง
ไม่สันทัด นึกถึงภาพที่หลวงจงเลยต้องกระโดดตีลังกาไป
ดีกาเหมาะขนาด
เหมาะขนาด
เหมาะขนาดครับ
มันหอมหอม
อร่อยอร่อย
ลำแต่ลำแต่แต่ลำ
ครับผมนี่ ใบลูกหยีครับใบลูกหยี ใบลูกหยีอันนี้ต้มวัวทางเขตบัวเชษครับเพิ่มความเปรี้ยวครับ
เดี๋ยวพี่ทำ
ร้อนมือ
แต่ก็ต้องรีบสูบไว้เพราะเดี๋ยวหน้างานเราก็มีเวลากัน
แยกน้ำซุป
เรา
เอ๊ะคนถ่ายคลิปอยู่พูดทำไม
นัดกันนะพรุ่งนี้ไม่ใช่บอก กันคนนั้นก็คิดดูว่า เราให้ แต่ก็ยอมรับอยู่ถ้าเป็นอีสาน ต่างคนน้องคนนั้นอ่ะมันมาจากใครไม่รู้ แต่เราอ่ะต่างคนต่างนึกว่า ผมนึกว่ามันมาจากที่นี้
สุดท้ายแล้วไม่รู้มาใคร
แซ่บ
ตามใหญ่อยู่
ทหารกับเมียน้องนี่แบบนี้
หลังจะไปขายให้แล้วนะ
นี่น่า
แม่ผมทำอร่อยกว่านี้
อย่าเดินอย่าห้ามอย่าเดินอย่า
โดดเลย โดดลงไป
ไม่ผมไม่มี
พอสมเบียทุกเดือนไม่พักเพียนอยู่แต่สมนังเทียน เวียนแต่สาวใส่บูทเสื้อยีนวายผมยาวดูดกัญชากินเหล้า ว่าสุดยอด
สุดยอดทางเจ้าบ้านเรา มันสุดยอดมันร้อย ปันใจ นก กาทักว่าไทย พอตัดยาง ขาย ลูก
ยังเพื่อนฝูงเด็กต ย โมเราเพ ใส่เสื้อยืดเกงเล นั่งเลสาว 8 ปีไม่จบ ลงไม่ลาว เรียนจนเป็นพ่อเฒ่า ว่าสุดยอด
สุดยอดเรา โอ้
สุดยอด
มันสุดยอด มันร้อย ไม่ปันใคร นุกกันนุกกันนี้ ชาตินักหัวใจ ก็ต้องยังคายไป